ໃນມື້ນີ້ເຮົາໄດ້ເຊີນໝູ່ຂອງເຮົາລວມກັນມາເປັນ 5 คน เพื่อที่จะได้ line up 5 แท่ง และบอกเลยว่าทีมศัตรูนั่นนะเป็นสตรีมเมอร์ Aldous Asian เนาะทุกคนเกมนี้บอกเลยว่าโคตรมัน จะเป็นยังไงนั่นเตรียมตัวติดตามรับชมกันเลย โอ้บอกเลยว่าตอนที่กดเข้ามานะบังเอิญไปเจอพอดี <laughs> บ่ได้ตั้งใจให้กดดักนะแต่ว่านี่เนาะทุกคนเฮามา line up 5 แท่งมาจังซี่เริ่มมาอยู่ที่เลนเทิงก็คือเป็นครูฟ้ากับกอกเหลือมาเก็บเลเวล2กันก่อนเนาะเนื่องจากว่าเป็นเลน EXP เอาเลเวล2นำกันได้ 2 คนกันไปเลย แล้วตอนนี้ก็คือเตรียมโตที่จะไป gank เลนอื่น มาตอนนี้ด้านเลนกลางเกิดการบวกกันเกิดขึ้นแล้วเนาะทางด้านของอาไคและฟังโกทีมฝ่ายตรงข้ามคือเข้ามาปวดอาไคแล้วอาไค1ต่อ3มาจังหวะนี้มีมูเข้ามาเติมเป็นกล็อกอยู่ที่เลนเทิงแล้วมีคูป้าโดเข้ามาเติมเนาะโอ้โห damage ถือว่าแฮงสุดๆกันไปเลยแต่ว่าอาไคถือปิดคิวเก็บ first blood กันไปได้เนาะโตไฮเปอร์ตายอย่างซี่ต้นเกมเขาว่าค่อยที่จะดีเลยแทงเป็น line up 5แท่งเนาะโอ้โห มาตอนนี้คูป้าของเขาบอกว่าบอยอมเว้ยจะขาใครเข้าไปลาลานี่นะเก็บคิวทางด้านของไฮเปอร์ฝั่งตรงข้ามไปได้เนาะถือว่าแลกโตฟาร์มกันไปเลยวิบอกเลยว่าคูฟ้าต้นเกมเขาเดินเกมกันสุดๆเนาะทุกคนอ่ะ มาต่อกันที่เกมตอนนี้ฮู้ซึกว่าจะมีเบรทิกจากเลนลุมและฟังโก้เนาะเข้ามาเติมกันอยู่ที่เลนกลางนั่นแหละเนาะ <laughs> ฟังโก้ทีมแท่งไงเป็น MM มาทุกคน <laughs> นั่นแหละฟังโก้ไปอยู่ gold lane แล้วตอนนี้โอ้โห ทางน้องฟังโก้ทีมเขาเจ้านี่เรียบร้อยถือคูฟ้าโดเข้าไปเลยเก็บคิวกันไปได้เนาะมาตอนนี้เบิ่งว่าจะเอาต่อฟังโก้ฮุกเข้ามาแล้วบอถือเนาะแล้วตอนนี้ก็คือเตรียมตัวที่จะเปิดเตาเตาตัวแรกนี่จะตกเป็นทีมของไผ่เดี๋ยวเราไปเบิ่งกันเลย ตอนนี้ทางด้านของ Apple One หรือก็คือ MrseeU นั่นแหละMrseeU จาก TikTok นะทุกคน พยายามที่จะมาเอาเตาและเบิ่งว่าเตาตัวนี้จะตกเป็นของไผ่แล้วจอห์นสันเข้ามาเติมไฟนะโอ้โหปลาของเขาชาร์จเข้ามาเล็งไปที่ยีซินชินเพราะว่าเป็นโตปลาเนาะอ่ะเฮ็ดให้ทีมแท่งของเขาได้เตาไปอย่างชิวๆกันไปเลยเนาะแล้วตอนนี้ฟังโก้เข้ามารู้สึกว่าจะมาดักปลาก่อนเบทิกเนาะโอ้ยเบทิกถึกปันมาจะซีบนาที่จะรอดแต่ว่ายังสามารถ flicker ไปได้ฮูบาโดเข้ามาชาร์จแล้วตบสามเข้ามาอุ้ยเอิร์ธทีมเขา <laughs> ขอโทษนะทุกคนอ่ะคูฟ้าโดดเข้ามาตบสามแล้วตอนนี้โอ้โหกอกต่ำเข้ามา โอ้โหห้าโตเข้ามาอยู่ที่เลนกลางมาจังซี่บอหน้าที่จะต้านทานไหวเนาะโอ้โห damage แทงห้าโตสุดยอดอีหลีเนาะทุกคน ถึงขั้นเฮ็ดให้ทีมฝั่งตรงข้ามนี้ตายไปได้3โตใน fight เดียวเลย อุ้ยฝั่งตรงข้ามก็คือโบยอมเนาะเอิ้นกันมาแล้วจับโตทางด้านของอาไคมาได้นะฟังโก้โอ้โห skin legend โคตรงามอ่ะทุกคน มาตอนนี้พยายามที่จะมาเอาเตากันอีกแล้วอุ้ยแต่ว่าเบิ่งว่าทางด้านของบอสครับ ถือกอกต่ำกำแพงไปแล้วเรียบร้อยเนาะ ตอนนี้จอห์นสันของเขาก็เดินเกมกันรัวๆเนาะเนื่องจากว่าไอเทมได้มาเป็นไอเทมลบ cooldown กันไปแล้วเนาะที่แบบได้ assist หรือว่าได้ฆ่านะ ulti มันจะ cooldown โคตรไวเลยอะทุกคนมาตอนนี้ทางยันยินซินพยายามที่จะมา defend ป้อมเทิงแต่ว่าถือฝั่งตรงข้ามสวนเข้ามาโอ้โหก๊อกต่ำเข้ามาโคตรแทงเนาะก๊อกของเขาออกก๊อกออกเป็นเครื่องตีนะทุกคน ตอนนี้ทางด้านของฟรังโกอยู่ที่เลนลุ่มเอิ้นถึงการช่วยเหลือแล้ว ตอนนี้จอห์นสันบอกว่ามาพร้อมก๊อก แล้วตำเຂົ້าที่เบทิก เข้าเต็มๆข้อเนาะ แล้วตอนนี้ชาร์จสกิลหนึ่งเข้ามาปาดเบทิกไป 1,700 ดาเมจ ตายไปเรียบร้อยแล้ว ทางด้านของฟังโกเบิ่งว่าจะเป็นคนที่ตกหล่นแล้ว มีห้าตัวเข้ามาเติม โอ้โห ฟังโกตายเลย ຖືກດູດເຂົ້າປະຕູມິຕິໄປເລີຍເນາະທຸກຄົນ. ຜ່ານມາ 6 ນາທີ ສະກໍຕອນນີ້ບອກເລີຍວ່າ 13 ຕໍ່ 2. ໂອ້ຍ ທາງດ້ານຂອງຈອນສັນເຂົ້າໄປຕຳເອົາມອສຄາບອີກແລ້ວ. โอ้โห อาไคสามารถປິດຄິວມອສຄາບໄປໄດ້ເນາະ ແລ້ວໄຫຼຕໍ່ມາທີ່ບັບຟ້າທີມຝ່າຍຕົງຂ້າມ ແລ້ວທາງດ້ານຂອງຟຣັງໂກພະຍາຍາມທີ່ຈະມາປະກົບທີມເພື່ອທີ່ຈະເອົາບັບຟ້າໃຫ້ໄດ້ເນາະ. ແລ້ວຫາກຮູ້ຫຼືບໍ່ວ່າຟຣັງໂກຂອງເຮົາດັກຢູ່ຫັ້ນ ພະຍາຍາມທີ່ຈະຮຸກຢີຊິນເຂົ້າມາ ຕີກັດເຂົ້າມາແລ້ວ ໂອ້ໂຫ ລຽບຮ້ອຍເນາະ. ປິດຄິວເປັນທางด้านของฟรังโก ໄດ້ຄິວໄປ. ยินซินของเฮาบอกว่าเล่นยากแล้ว ตอนนี้คูฟ้าให้สัญญาณการโจมตีเข้ามา ทีมเข้าไปปั่นฟรังโกเข้ามาได้ แต่ว่าคูฟ้าของเฮาก็ຖືກสตันอยู่พอดี แล้วมีเบทิกไล่ต่อเลย ยิงเข้ามา ทีมพยายามตีป้อมกลางอยู่ แต่ว่าเบทิกนั้นไล่คูฟ้าเข้ามา อุ้ย คูฟ้าหันสวนกดอัลติเข้าไป โอ้โห ก๊อกปาดโคตรแฮงอะทุกคน What the damage เลย ถามว่าก๊อกเล่นโดยໃຜ ຄືບັນນີ້ເນາະທຸກຄົນ. อุ้ย จอห์นสันเข้ามาเติมแล้ว จังหวะนี้มอสคาบ โอ้โห เบิ่งว่าจะเล่นยาก แล้วยังมีทางด้านของ MrseeU เข้าไปปิดคิว แล้วก๊อกของเขาปาดมา เรียบร้อย โอ้โห คอมโบเดี่ยวปิดคิวทางด้านของ ตอนนี้ทางด้านของจอห์นสันเข้ามาพยายามที่จะมาช่วยฟรังโกเนาะ เบทิกเบิ่งว่าจะเป็นคนช่วยออกมา แต่จะฟลิกเกอร์ออกไปรอดได้เนาะทุกคน คูฟ้าของเฮาวินวอล์กเข้ามาแล้ว จังหวะนี้โดดเข้ามาตำเบทิก ตบเข้าป่าไปได้เนาะ เบทิกเรียบร้อย ปิดคิวไปได้แล้ว คูฟ้าฟลิกเกอร์ออกมารอดไปได้เนาะ ตอนนี้ไหลเข้ามาที่ป้อมเทียร์ 3 กันไปแล้ว แต่ว่าฟรังโกຖືກຟรังโกฮุกเนาะ <laughs> กัดไป แต่ว่ายังมีทางด้านของอาไคเข้าไปปั่นออกมาได้เนาะทุกคน มาสู่ການກຽມທີ່ຈະຂຶ້ນບ້ານເນາະທຸກຄົນ. ຖ້າຫຼອດແລ້ວ ຈອນສັນເຮົາຂັບລົດມາຮອບໜຶ່ງ ຕຳໃຜບໍ່ໄດ້. ມາ ຄວາມພະຍາຍາມຮອບທີສອງ ກໍຍັງຕຳບໍ່ໄດ້ຢູ່ດີ. ໂອ້ໂຫ ມາຮອບທີສາມເນາະທຸກຄົນ ຕຳບໍ່ໄດ້ຢູ່ດີ. ຮອບທີສີ່ ຟຣັງໂກ ໂອ້ໂຫ ຮຸກເຂົ້າໄປ ແຕ່ກໍຍັງບໍ່ຖືກອີກ. ແຕ່ວ່າຕอนนี้ทางด้านของมอสคาโผล่อยู่ที่ເລນລຸ່ມເນາະ ຈອນສັນຂອງເຮົາ ເບິ່ງວ່າຈະເຫັນເຫຍື່ອກັນໄປແລ້ວເນາະ ຮອບນີ້ຈະຕຳຖືກກັນຫຼືບໍ່? ອ້ອມໂຄ້ງເຂົ້າມາແລ້ວ ມອສຄາບຢູ່ໃສ? ຮູ້ສຶກວ່າຈະເຫັນວ່າມອສຄາບຕີຄຣິບໂຕນັ້ນຢູ່ເນາະ ລ້ຽວເຂົ້າມາ ມອສຄາບພະຍາຍາມທີ່ຈະວາງກັບບ້ານ ແຕ່ວ່າຖືກຈອນສັນຕຳໄປກ່ອນ ແລະປິດຄິວທາງດ້ານຂອງຄູຟ້າ Unstoppable ໄປສຳເລັດເນາະ. ມາເບິ່ງຕອນນີ້ສາຍຜູ້ສ້າງປາຕິຫານຂອງເຮົາຮຸກເຂົ້າມາແລ້ວ ທາງດ້ານກຣອກປາດປິດຄິວກອດໄລໄປ. ບອກເລີຍວ່າທີມຝັ່ງຕົງຂ້າມນີ້ຄ່ອນຂ້າງທີ່ຈະເລ່ນຍາກ ແລະຈະແກ້ເກມຈັ່ງໃດ ໂດຍການທີ່ເອົາຢືນຊິນມາລອຍຕີຫຼອດເນາະທຸกคน. ໂອ້ໂຫ ບອກເລີຍວ່າໃຊ້ດາເມຈແບບເປັນການຕໍ່ສູ້ກັບແທງຄືນເນາະ. ຕອນນີ້ທາງດ້ານຂອງເຮົາກໍຍັງບໍ່ຮູ້ເລີຍວ່າຢືນຊິນຕີຫຼອດ ແຕ່ແອັບເປິ້ນວັນຍ່າງມາແລ້ວບັງເອີນເຫັນພໍດີ. ຢືນຊິນເບິ່ງວ່າຮອບນີ້ຈະລອດໄປໄດ້ຫຼືບໍ່. ມີອາໄຄເຂົ້າມາປັ່ນ ປັ່ນ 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 ແຕ່ຍັงสามารถที่จะแดชออกไปได้เนาะทุกคน. ແລ້ວອາໄຄບອກວ່າບໍ່ຍອມເວີຍ ຈະມາຕີຫຼອດກັນດື້ໆແນວນີ້ ບໍ່ໃຫ້ຕີເນາະທຸກຄົນ. ຕຽມໂຕຂຶ້ນບ້ານກັນເລີຍ. ຄູຟ້າຊາດມາແລ້ວ ມີຈອນສັນເຂົ້າໄປຕຳໄດ້ສອງໂຕ. ຄູຟ້າຊາດເຂົ້າມາ ຟລິກເກີມາ ໂອ້ໂຫ มาจังหวะนี้เตรียมโตขึ้นบ้านกันเต็มที่แล้ว ฟังโก้เข้าไปกัดทางด้านของเบรทิกเอาไว้แล้ว กรอกต่ำเข้ามา โอ้โห ทุกคน เรียบร้อยเนาะ ตายไปสี่โต โตแมนไวท์ แต่ว่าทางด้านยีนซินพยายามที่จะสู้ชีวิต แล้วถืกจอห์นสันตำเข้ามา คูฟ้าโดดเข้ามาเติมเข้ามา แล้ว โอ้โห ฟังโก้ฮุกเข้าไป ดับเบิลคิว ปิดคิวเป็นทีมไวท์เนาะ โอ้โห แทงค์ 5 ของเฮาสามารถที่จะชนะเกมนี้ไปได้ ทีมฝั่งตรงข้าม โอ้โห บอกเลยว่ามีทั้ง Aldous Asian แต่ก็บ่สามารถที่จะเฮ็ดหยังเขาได้เนาะทุกคน <laughs> สำหรับคลิปนี้ก็จบลงไปแล้ว ใผที่มักก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe แດ່เด้อ สำหรับคลิปนี้ก็คือขอขอบใจที่เบิ่งมาฮอดจุดๆนี้เนาะ เจอกันอยู่ที่คลิปหน้า คลิปหน้าจะเป็นหยังก็คือติดตามกันต่อไปแน่นอนทุกคน Let's go.